ก็ ค่อยๆทำนะครับ เพราะว่า เอ่อสิ่งที่เจนนำเสนอเป็นเป็นสิ่งที่ ก่อนมีตำรา ก่อนมีสรรพสิ่ง ก็คือเขาว่ามีอะไรอ่ะ เจียนยังไม่มี เจียนพูดถึงสิ่งที่ยังไม่มี พอเข้าใจไหมครับ แล้วเขาว่า เขาว่า เขาใช้นอกตัว เขาอ้างถึงสิ่งนอกตัวตรสตรหเนี่ย แต่เจียนอ่ะไม่อ้างถึงสิ่งนอกตัว เจียนใช้ ตัวเรา ถ้าภาษาร่วมสมัยเขาจะใช้ตัวเราเป็นนวัตกรรม โดยเราเป็นนวัตกร แล้วเจื้อนก็ทำตามเจียนเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะ ธาตุปรมัตถ์ที่เจื้อนใช้อ่ะเจื้อนก็ หายจุยอยู่แล้ว เข้าออก แค่ รอทนดื้อคลาย ดูดรอทนดื้อคลาย หยุดรอทนดื้อคลาย แค่นั้นเองครับ นอกนั้นก็ตามรหัสอย่างเดียว พอได้รหัสมาก็เอาไปใช้ ผลลัพธ์ที่ได้ ก็เกิดขึ้นในตัวและก็นอกตัว ในตัวก็เป็นแจ่วฮอนได้ นอกตัวก็เป็นยาชื้นได้ เนี่ยครับ มันไม่อ้างเอาสิ่งใดอีกแล้วครับ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ เจิญค่อยๆละเมียดกับพื้นฐาน เพราะเวลาเข้ารอบลึกๆแล้ว ตัวพื้นฐานก็จะกลายเป็นตัวที่ เริ่มแล้วก็จบในที่เดียวกัน โดยไม่มีอะไรสลับซับซ้อนอีกเลย นอกนั้นก็เป็นการเรียนรู้ ในดีเทลที่เขาเรียกความชอบเฉพาะตัวในการที่จะไปรู้มัน ก็ค่อยไปรู้มันถ้าอยากจะ ได้ความเฉพาะตัว แต่เบื้องต้นก็คือ เบาโปร่งโล่งและสบาย โดยไม่มี เงื่อนไขใดๆมาเหนี่ยวรั้ง เพราะมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว และวัตถุดิบ ก็คือธาตุปรมัตถ์นั่นเอง ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้จะได้นั่นอยู่ใช่ไหมมาริคุช